พบกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์ พาเลาะท่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะนะครับเนาะ เลาะท่ง หรือว่าสิเลาะเข้าป่านะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นที่ว่าสินำหาต้นไม้สมัยโบราณนะครับ ซึ่งกำลังสิสูญพันธุ์ว่าซั่น ผมก็เลยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งนะครับเด้อ สิไปเบิ่งว่าสิเป็นต้นอีหยังนั่น ไปเบิ่งนำกันครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเบิ่งเขางามไปนำทางเลยก่อนนะครับ ช่วงว่างหนึ่งหันนี่ก็น้ำท่วมนะพี่น้องเด้อ สังเกตมึงเสาไฟฟ้ารถนี่ กั้นน้ำท่วมฮอดอยู่ระดับนี้นะครับ พาพ่อแม่พี่น้องเลาะป่าเสร็จแล้วมื้อเนี่ย กำลังจะเข้าเขตป่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่เป็นทางถนนคอนกรีต แล้วก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆ หมู่บ้านหนึ่งนะครับ หลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ผ่านมานำทางนี่ก็ได้ โอ้ ต้นดาวเรือง แต่ว่าบ่ทันได้มีดอก จักหน่อยก็ได้ดอกแล้วครับ ดอกดาวเรือง อ๋อมาหอดหมองหอดบอนแล้วครับพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวเฮากันได้หรอบัด เออนั่นว่าแล้วตัว โอ้ขอกราบสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้เห็ดอย่างอยู่เนาะไปเนาะ
รดต้นไม้
โอ้หดต้นไม้เอาตีหด
เอาพริกพร้อมไม่ติดด้วยเนี่ย
แม่นครับผมพ่อแม่พี่น้องกำลังเบิ่งซึ่งที่ว่า หนึ่งล่ะเพิ่นประคู่เพิ่นว่าเพิ่นต้องการอยากได้ ต้นไม้สมัยโบราณ
อยากได้เบี้ย
อยากได้เบี้ยมันครับ อันนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากได้ไปปลูก
หาคนให้เราก็สั่นนะ
ครับปัดกล้วยไม้ก็มีบัดเนี่ยเอา
กล้วยไม้ก็มีโบราณอยู่เนี่ย
เว้ยดิ เอาจังค่อยไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าต้นไม้สมัยโบราณต้นนั้นที่เป็นต้นอีหยังนะครับ โอ้งามงามงามกล้วยไม้แม่
ต้นกล้วยไม้ก้อนนั่นแหละ
ผมกล้วยไม้แหละครับ
ผมว่ามันผมพ่อเบี้ยมันก็สร้างบุญอยู่
เห็นบ่
ผู้ทำบุญหละแต่ว่ามันติดขึ้นว่าบุญช่วง
กับเป็นอาจารย์ที่ว่าผมเคยมาถ่ายคลิปตั้งแต่หลายปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หลายปีแล้วมากินปลาอีสาน ลูกนี่ละ ตอนนี้ยังบ่ยังเนาะอาจารย์ปลา
ไปน้ำน้ำก็ตีหันปีนี้เลยบ่ท่านปล่อย
โอ้ยใส่กันน้ำท่วมมาใส่หัวต้นไม้พี่ตีนี่
ผมถึงคนเลยนะ
เอา
เดี๋ยวถ้าน้ำท่วมปีว่าหันบ่
งั้น กันน้ำท่วมปีว่างหัน
มันกันตัวใหม่มันเปลี่ยนนะอยู่นี่มันที่ประมาณเนี่ย
ประมาณเพียงไหนเอิกเลยอ่ะ
แม่นไหมประมาณนี้เลย
โอ้แสดงว่าคักอยู่
กันมัน ก็นี่ล่ะ
เอาครับ
น้ำมันท่วมมีฮอด เหลือเฉพาะสามแยกเจ๊ดวงอ่ะนะ
ครับผม
น้ำไปจอดที่พุ่นละ
แต่ว่าปีนี้น้ำลดแล้วเนาะ
ปีนี้ลดแล้วบกแล้วลดแล้วบกแล้ว
ลดแล้ว ครับผม เอานี่ครับ อ๋อมันเขี้ยวอีกพี่พวนนี่ครับนี่
เอาแล้ววะ อ๋ออยู่นี่มีสองเขี้ยมีสองชนิดครับ
ครับ
อันนี้เป็นหมาก กล้วยน้อยบ้านเฮาเอิ้นหมากกล้วยน้อย
มาคุยน้อยจังไหนมันคือเว้ย
ภาษากลางเขาเอิ้นหมากนมแมวหมากนมแมว
มันแม่นบ่เนาะ ดี
อันนี้ใบมันสิต่างกันเด้อ่ะเบิ่งนี่ใบอันนี้มาเบิ่งใบบักขี้ควันใบนี้มันสิมอนๆเด้อ่ะนี่
เนี่ย อ๋อเอานี่
มาเบิ่งใบบักขี้ควันบัดนี้
ใบ
เวลาบักขี้ควันบักขี้ควัน บักขี้ควันอยู่นี่ถูกตัดเออนี่
นั่น
ขี้ควันอยู่มันอยู่นำกัน
เอาไปจังว่านั่นแหมมันต่างกันหมองจังได๋ครับบัดนี้อันนี้ผมมาจากกันใบใหม่
นี่
<laughs> ไม่เห็น
ใบขี้ควันมันจะเป็นสักๆสมัยแต่ก่อนคันว่าเห็นผีหลอกแล้วฟ้าวแลนป่าเขาป้าบักขี้ควันแลนก็บ่ออกมีแต่ว่าผีดึง
อืม ครับเป็น <laughs> บ่ได้แต่มันติดเสียไว้
คือนี่ มันติดเนี่ย
เอาแต่น่ะ มันสัก
สมัยตะกี้แต่ว่าคันนั้น
ใบ
กล้วยน้อยหรือต้นนมแมวเนี่ยมันก็สิมอนๆคือกัน
ม่วน
เป็นตะพืชตระกูลเถาเครือคือกัน แต่ว่าขยายพันธุ์โดยเมล็ดเหมือนกัน
ขยายพันธุ์โดยเมล็ดเอาว่ามีหน่วยน้อยให้เพิ่นเบิ่งนำครับนี่เฮ็ดจังได๋
บักขี้
เอามาคือ
อันนี้บ่
นมแมวว่ากันกล้วยน้อยนี่ละ
มันหมดแล้วเดี๋ยว หาเบิ่งกันนะ
โอ้นี่มันต่างกันตัวก็เป็นเขี้ยเป็นเถาวัลย์นี่กันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วว่าถ้าเป็นหมากขึ้นมาเนี่ยมันสามารถกินได้บ่ครับนี่
กินได้ครับหอมหวานแต่ว่าสิ่งที่เขาชอบคือเอาไปปลูกให้มันเป็นโฮม
ให้มันเป็นโฮม
แล้วก็ให้กลิ่นหอมตอนกลางคืนอากาศเย็นเขาจะหอม
อากาศเย็นๆนี่โชยออกมาเลย
ใจล่ะ กินนกคือกินนก
โอ้ยต้นน้ำเกี้ยงนี่อาจารย์นี่
ของแท้นะครับ
โอ้ยมีแต่ต้นไม้สมัยโบราณพี่น้องเอ้ยอยากได้เด็กได้ปลูกบ่ได้เนาะ
โบราณครับ โดนหลายเทื่อเลยเด้เนี่ย
แม่นบ่โอ้ยผมเป็นคนแพ้อยู่ดิ
งามันหักกว่านี้เขามาเลื่อยเพราะเลื่อยเขาถือยางมันนั่น ได้ฉีดยาพุ่นละ เนี่ยเหลือต้นสุดท้าย
บ่ทันมีหมากให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสิเอาเบี้ยมันจักหน่อยเด้อพี่อาจารย์เด้อ ครับ
เอาไปปลูกเป็นซุ้มกันแดดอยู่วัด
แม่นครับสิไปปลูกอยู่วัดนั่นละเพิ่นอาจารย์เพิ่น
พอยามเป็นดอกมันจะหอม หอมจนอยากกินน้ำแข็งใส่นมแมวแหละ
แม่นบ่ครับคุณแม่ครับ
โอ้แม่ก็ว่าแม่นมันแม่นนั่นล่ะบ่เอามาเทียบเบิ่ง
นี่ต้นจังซี่เนาะ
บ่เอาใบนั่นมาเบิ่ง
นี่ต้นไม้สมัยโบราณครับพี่น้องครับผมแต่ว่าใหญ่ขึ้นมานี่ว้าย
ก็สิจ้องไว้
ดอกก็หอมมากก็กินได้พี่น้องครับผม สีเนาะ
กล้วยน้อย
ต้นกล้วยน้อย
เดี๋ยวไปเอาใบมันมาเบิ่งใส่กัน
ครับครับ กันครับ เอามาน้ำกันครับพี่น้องครับวันเนี้ย เทียบใบเทียบกันเหมือนกันนะ
มันแม่นบ่
แต่ว่าต้นนั้นเนี่ยต้นของแท้แต่ว่าต้นนี้นี่ลองดู
คือกันอยู่ดีล่ะ ลักษณะใบคือกัน
เอาทั้งไตดิครับ บ่ทั้งไตใบดิ
ก็สิจ้องไว้ก็ว่ามันแม่น
นั่น อ๋อมันคือคนละสีครับนี่
คือคนละสีเลย นี่แหละนี่
แม่นบ่เนาะ
ปัญหามันนี่
มันคนละสีกันนี่ข้างล่าง นั่น
อันนี้สี
อันนี้สีออกกันนั่น
สีออกแหล่ๆคนละพันธุ์ล่ะผมว่า
คนละสายพันธุ์กัน
คนละสายพันธุ์กัน
แม่นบ่ฮู้แหล้วสายพันธุ์บ่ฮู้แหล้ว มันสิแม่นบ่ทน
อันนี้ครับออกมาแล้วร้อยแล้ววันนี้
ร้อยแล้วครับ
ต้นกล้วยน้อยพะนะกล้วยน้อย
ต้นนมแมวครับได้ห้า
อันบ่เอาอันไอให้อาจารย์อธิบายหน่อยนะอันต้นนี้คือเป็นเหลี่ยมๆสิมันใบคือยังคือกัน อันนี้ต้นยัง
บ่รู้จัก
อันแล้ว
ผมจำได้แล้วหมากมันจะเป็นสีแหล่ๆคือจังหมากอีหยังนี่ล่ะ
มากินได้ปะ
กินได้
กินได้คือกัน
ฝาดคือยังหมากเข่ง อันนี้หมากคือหมากเข่งแต่ว่าลักษณะ
ครับ
อันนี้คือนี่แหละครับกล้วยน้อยแท้นมแมว
นมแมว เอา
ได้หากมาลองไปเบิ่ง
ครับผมจะปลูกอยู่ครับผมวัดลาดประดิษฐ์ป้านันดูให้เกิดได้ครับเด้อ
ไปอยู่วัด
พี่ สุดยอดครับ
ไปได้ต้นน้ำเกี้ยงน้ำบ่
โอ้ยต้นน้ำเกี้ยงบ่เอาน้ำเกี้ยงพุ่นน่ะ
ลงมา ออกจากถังแต่มันตัว
ครับ
ต้นมันตัว
แล้ว
มันอยู่เลิกบ่เห็นต้นมัน ต้นเก่ามันอยู่เลิกเนี่ยแล้วมันตื้น เนี่ยบ่ได้ปุ๋ยมานำบ่ได้ฮากมานำนี่แหละ เสียงนี่ เป็นนั่นน่ะ
ยังน้อยอยู่บ่ว่ายังฮากมีจักหน่อยอยู่แต่ว่าบ่ไม่แตกจักหน่อยครับ ดินเก่าลงไปนี่มันมีฮากจักหน่อยอยู่เนี่ยเป็นบ่เป็น
โอ้ ฮาก ครับ บ่ได้ดินมานำบ่ได้ปุ๋ยมา
ถืกน้ำแล้ว ถืกที่มันกินแล้วบ่เนี่ยสิเป็นบ่เป็นเนาะบ่เนี่ยเนาะ ต้นกล้วยน้อยเนาะ
นี่ก็คมดี ลงเลิกเลย มันสิอยู่ตื้นนี่เลย แล้วมันเหงามันสิอยู่ตื้นนี่เลย
ว้า ระวัง ระวังสิเด็กกัน
เอาลงเลิก อย่าลงเลิกเลย เหงามันสิตื้นอยู่นี่
เนี่ย
มันเลิกโพด เหงามันอยู่หน้าดินนี่เลย
อ๋อ พอแล้วครับ นี่ พอเลยป่ะ จับมัดไว้นี่เลย พอดี เดี๋ยวก็มีต้นนั้นโกโก้ ว่าซั่นวะ ต้นโกโก้มาหมด นี่
เอาหมู่นี่ เอาน้ำหยอดนี่ แบ่ง แบ่งครบที่หลุมเนี่ย น้ำปุ๋ยนี่ แบ่งกัน แบ่งกัน หลุมละขัน เออ ขันนั่นที่นี่เนี่ย เอาแต่คนเนาะ เอาเสียมคนเลยเนาะ
โอ้ย นี่คนเดียว
อันนี้คนเดียวแล้ว
ปึ๊บลงไป
โอ้ย นะ คนขี้คร้านโพด
คนขี้คร้าน มันบ่แม่นจังซั่นครับ นี่แหม อันมันก็ทำนี่มันก็สิว่าสิเกิดอยู่ต้นโกโก้ครับ คนนี่ ไอ้เพาะไปเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นมา เว้นแต่ว่าต้นอื่นนี่ถึงมาขึ้นมาแซมมันคือ
เขาเพาะแล้ว มันปลูกใหม่นี่นะ
ครับ
มันเห็นว่าคนมัน
อีกต้นหนึ่ง ฮะ
เป็นคนคนบ่พอสิปลูกได้อยู่ เจ้ามันเป็นซั่น มันบ่คนเลย
เอาปลูก ต้นอีกต้นหนึ่งนี่พุ่นน่ะ
คนคนมือคนนะ โอ้ย ปุ๋ยมันธรรมดาเลยปุ๋ยนี่ อันก็ใช้ข้อนี้ก็เป็นห่วงแล้วมัน
โอ้ ทำการปลูกไว้เรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ เทิงหมากโกโก้ เทิงนี่ละ ต้นไม้สมัยโบราณนะครับ โอ้ย ต้นกล้วยน้อยพุ่นนะ ที่มาปลูกไว้นำต้นบักเฟือง เพิ่นบอกผู้เพิ่นว่าสิขึ้นบ่ขึ้นจั่งค่อยติดตามต่อไปเด้อพี่น้องครับ เพิ่นนั่งหดพิถีพิถันอย่างดีเด้อพี่น้อง โอ้ย ตรงนี้ นี่ใบสิเป็นใบจังซี่ครับ เอาใบ บ่แม่นอันนี้แล้วนี่ว่ามันต้นกล้วยไงนี่ เบิ่งแน่ เบิ่งตาเลย เบิ่งต้นกล้วยจังซี่พะนะวะ อันนี้มันต้นกล้วยไงครับ นี่แต่ทั้งที่กับกล้วยน้อยต่างหากนี่ แต่ว่าต้นนั้นมันเป็นต้นกล้วย ว้า ต้นสมัยโบราณเนาะพี่น้องเนาะ
ต้นกล้วยโบราณ
เออ ว่าจังได๋บ่เอิ้นต้นกล้วยน้อยวันนี้แหม
ต้นกล้วยโบราณ ต้นกล้วยน้อย
น้อยไทยๆ มันก็อย่างนึง
ต้นกล้วยน้อยไทย ตั้งนึงอย่างนี้บ่ครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวบ่คือคนอื่นต้นกล้วยน้อยครับ เป็นจังได๋ ถามเพิ่นบ่คู่ดู
กล้วยน้อยอีสานบ้านเฮา โอ้ กล้วยแซง กล้วยน้อยแซง นาแซง นาแซง
กล้วยน้อยนาแซง
เออ กล้วยน้อยนาแซง ดินถ้ำ
ผมก็
นาแซงดินถ้ำ
ได้ปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ จั่งว่าติดตามต่อไปว่าสิติดหรือบ่ติด สิเกิดออกแม่แพร่ลูกออกมาบ่นี่ เป็นไปจังซี่ครับผม ต่างจากใบออกเฟืองหลาย ปลูกน้ำต้นออกเฟืองอย่างเนาะครับเนาะ
ดังนั้นได้ออกหนังหมด
ไหว โอ้ย งูจงอาง โอ้ย ทั้งช้าง ทั้งสิงโต พี่น้องเอ้ย อยู่วัด โอ้ ครับ จังไหนจังไหนก็ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ พรานศักดิ์ พาเลาะท่ง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับผม โอ้ย มันนี่ทบบ่ลงตา